สวัสดีครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้เราอยู่กับ Chunk Hunter นะครับทุกคนเป็นมินิเกมที่เหมือนกับเกมแข่งหาแร่นะครับทุกคนคือเราจะขุดเหมืองที่มันเป็น chunk chunk นะครับหนึ่ง chunk ครับแต่ละคนครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้ chunk แบบสุ่มๆกันไปนะครับมี chunk สีแดงสีส้มสีเขียวสีฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับในวิดีโอ ซึ่งแต่ละ chunk นะครับพอใครหาแร่ได้เสร็จตามกำหนดเวลาเนี่ยก็ต้องเอามานับคะแนนกันเหมือนกับแข่งหาแร่เลยครับผมและวันนี้จะเป็นยังไงบ้างมีคนทั้งหมดสี่คนมีผมลุงเบสลักกี้และปอนปันไปดูกันเลยว่าจะเป็นไง go go สาม สอง หนึ่ง
ได้นะเสียงขาดคือ
ฮะ
ฮะ
เราเริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว
ฮะ
อ่ะอะไร
นะ ครับ
เมื่อกี้เสียงมันขาด
อะไร
อ๋อโอเคลุงเบสเปิดเนาะ
เอ้า
เอาผมเปิดให้
ไม่
ไอ้เงี้ยเปิด ทำไมทุกคนเกลียดว่าไม่มีใครชอบเปิดคลิปกันเลยเหรอ ศูนย์เจ็ดสอง Striker สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศูนย์สอง Striker นะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน
ไอ้นี่ก็มือบอลจังเลย
ไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮียลักกี้วันนี้อยู่กันใน Chunk Hunter นะครับทุกคนเป็นมินิเกมที่คล้ายกับมินิเกมหาขุดแร่นะครับทุกคนแข่งหาแร่กันนะครับซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งหมดสามคนสามหน่อสามตัวสามตีนสามคู่เออไม่มีคู่สามคนนี่หว่าใช่เราโสดหมดเลยโอเคขอบคุณครับโอเควันนี้เราอยู่กันกับปอนปันซามะหรือว่าปอนปันนั่นเองครับทุกคนสวัสดีครับ โอเคครับพูดไม่ได้ทุกคนโอเคต่อไปมาต่อไปเราจะมาคุยกับคนนี้ครับทุกคนโอเคลักกี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ
ทำไมมีเหตุด้วยวะ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเก็บแอคแอคหลอกกันเลยไงมึงเชื่อมึงเฟี้ยวเหรอวะอยู่ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยไอ้เหี้ยขอถ่ายรูปหน่อยลูกลีมันเฟี้ยวอ่ะ
ลักกี้ลักกี้ออกจากตรงนั้นดิขอยืนบ้างขอลองยืนบ้าง
ดูมันทำตัวดิลุงดูแม่งทำตัวดิดูแม่งทำตัวกันโอ้โหครับแล้ว
ได้อยู่วะมึง
แล้วก็ลุงเบสนะครับจาก
คุณภาพ
จากสตีวี่คุงนะครับครับผมสวัสดีครับลุงลุงไปยืนไหม
ตามเบส
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเป็น signature ครับแล้วก็ผมครับศูนย์จุดสอง Striker นะครับทุกคนสวัสดีครับ เอากูทักเทสไปแล้วทักทุยทุย
ไปยืนตรงมุม
โอ้ กูทำเพื่ออะไรวะครับทุกคนครับวันนี้นะครับทุกคนเราอยู่กับ Chunk Hunter นะครับซึ่งเกมนี้นะครับทุกคนคือเราจะมี chunk ทั้งหมดสี่ชั้นนะครับเป็นแดงส้มเขียวแล้วก็ฟ้านะครับทุกคนซึ่งเรานะครับจะใช้เว็บไซต์นะครับในการสุ่มนะครับว่าใครจะได้ chunk ไหนนะครับทุกคนซึ่งจะขอ spoil นิดนึงครับว่าทุกคนเคยเล่นมาหมดแล้วครับทุกคนเพราะว่าเรามีความผิดพลาดนิดหน่อยนะครับก่อนหน้านี้โอเคก่อนที่เราจะให้ไปเข้า chunk แต่ละที่นะครับเราขอให้ทุกคนเนี่ยหยิบของที่อยู่ในกล่องนะครับมี pickaxe แล้วก็ shovel แล้วก็หนังสือหนึ่งเล่มนะครับทุกคนขอให้ทุกคนหยิบไปด้วยครับโอเคแล้วก็ อะไรวะไอ้เหี้ยขโมยมาซะเยอะเลยแล้วก็ทุกคนจะมีเอฟเฟกต์อยู่ในตัวนะครับทุกคนเป็น Night Vision Resistance แล้วก็ Haste สองแล้วก็ Saturation ก็คือ Resistance นี่ก็
เฮ้ยเฮดหาย
เอา Haste หาย Haste อยู่ดิลุง
ไม่มี
เฮดหาย
อ้าวเดี๋ยวกูกดเดี๋ยวผมกดไป
ไม่มี อ่ะ <laughs> วิ่งลงไปแก้ระบบ
โอ้
แป๊บนึงทิ้งระเบิดด้วยคน
อะ
ไม่มี
ทิ้งระเบิดด้วยมี
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเอฟเฟกต์ก็มีในตัวตามนี้ของทุกคนนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอทำการหมุนลูกข่างทุยหมุนวงล้อนะครับทุกคนเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นอันไหนนะครับซึ่งอันแรกนะครับเราจะเป็นกันที่สีแดงนะครับทุกคนสีแดงเนี่ยจะเป็นของใครเรามาสุ่มกันเลยสาม สอง หนึ่ง ตึ๊ดตืด
มันลัง
ถ้าเป็นคนเดิมนะไอสัตว์ ลูเบสครับลูเบสได้สีแดงครับลูเบสไปยืนประจำที่สีแดงเลยครับต่อไปนะครับจะเป็นสีส้มนะครับทุกคนโอเคงั้นเราจะหมุนสีส้มกันเลยถ้าเป็นคนเดิมนะ
ที่เดิม <laughs> ล็อกผล
ต่อไปต่อไปของลักกี้แน่นอนต่อไปของลักกี้ต่อไปของลักกี้ต่อไปของลักกี้
ล็อกผล
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ล็อกผลโอเคมึงไม่ต้องกดแล้วมึงไปยืนที่เดิมไปเลย
ขอย
ไปยืนที่เดิมไปยืนที่เดิม
ไม่ขอยล่าเลยขอยล่าเลยเพื่อมันฟุกเพื่อมันฟุก
ไปเลย
ไม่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 ไปยืนที่เดิมไปยืนที่เดิม
เพื่อมันฟุกเพื่อมันฟุก เพื่อมันฟุกไง
ไปยืนที่เดิมไปยืนที่เดิม
ปัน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 
เพื่อมัน
ไป
ปัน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 
ไอ้เหี้ย โอเคโอเคไอ้ เว็บแม่ง
พวกมึงล้อปลอมไอ้เหี้ย
เว็บ โอเคผมงั้นผมไปประจำที่สีฟ้าของผมนะทุกคนปันปันได้สีเขียวลุงเบสได้สีแดงลักกี้ได้สีส้มนะครับ
คนรู้จักกับพลังไอ้นายทุนเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยทุกคนงั้นเราจะจับเวลาสิบนาทีนะครับเหมือนเดิมนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วนะสาม
บ๊ายบายก็หนัง
สองหนึ่งเริ่มครับ
Let's go ตื่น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 
ตึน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 
โอ้โหโอ้โหขุดมันมาก
โคตรชิวอะครับ
ขุดมันมากขุดมันมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออทุกคนเราเล่นในเวอร์ชันเออ ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบสี่ เอ นะครับฉะนั้นเวลาเราขุดแร่
จำตำแหน่งได้เดิมได้
พอจำ
ไม่ไม่แบบบอกคนดูด้วยไงว่าขุด
เอ้ยเจอของสวัสดีครับ
แต่ละคนแต่ละคนแม่งจุดเดิมทั้งนั้นคือเวอร์ชันนี้นะครับขุดเอ่อขุดเหล็กขุด
<laughs>
copper ขุดทองมันก็จะได้เป็น raw ore มานะครับทุกคนเป็นแร่สดๆนะครับทุกคนฉะนั้นก็เราก็เลยให้ fortune มานะครับทุกคนโอเค
แร่สดแร่ใหม่
แร่สด
ใช่แล้วครับ
ต้องต้องต้องถนอมไว้ไหมแบบหมักเกลือแมวอ่ะอ่ะ อ้าว
แร่สดแร่โอ้ยระเบิดแล้ว
ศูนย์เจ็ดสอง Striker เออ
<laughs>
โอเคกูพร้อมแล้ว เออมาเออมาเอาจริงนะขุดขุดธรรมดาก็เร็วแล้วนะทุกคนจริงๆเฮดสองเลยนะกูว่าทุกคนแม่งแบบไปไปจุด
โอ้โหให้มาซะเยอะเลย
ไปหาแร่จุดเดิมนั่นแหละมัน chunk เดียวลุงแล้วมันสิบนาทีอะลุงมันก็ต้องหาให้ได้ใน chunk เดียวเอา
อุ้ยอุ้ย
เอา
อุ้ยอุ้ย
ว้าวอู้ตกใจหมด
อะไรครับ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 คุณเจออะไรครับคุณเจออะไรครับเฮ้ยเอาจริงป่ะถึงแม้จำแร่เดิมได้แต่กูก็ขุดไปหาไม่เจอเหมือนเดิม
ใครเขาจำกัน
เขาใช้สัญชาตญาณใช่ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหลไม่มีแร่เลย
เฮลโล
เฮ้ยเฮ้ยจะบอกว่าผมนี่อยากจะเคลียร์ข้างบนก่อนนะครับพวกคุณเคลียร์ข้างบนกันไหมครับผมจะเคลียร์ทีละส่วนแล้วแบบค่อยลงไปล่างสุดนะครับทุกคนผมว่ามันน่าจะมีแร่ที่เราเหลือลืมหลงหลงลืมกันบ้างนะครับทุกคนนะ
ไม่มีเลย ลืมลืมหลมหลมลืมลืม
หลงลืมลืมลืม
ไปเองคิดไปเอง
ไม่อะ
ทุกคนครับเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีสามสิบเจ็ดวินะครับทุกคนจึ๊บจึ๊บ
เร็ว
เอาละครับผมว่าขั้นตอนที่ยากสุดก็คือตอนเราขุด deepslate นะครับทุกคนอุ๊ยอุ๊ยเจอแร่อุ๊ยอุ๊ย
โคตร
อุ๊ยอุ๊ยเจอแร่อุ๊ยอุ๊ยเจอแร่อุ๊ยอุ๊ยแร่เยอะแน่เลยเฮ้ย
เล่ปลอม
ใคร
โมไม่เชื่อ
เพอเจอร์เล่น Minecraft แล้วหลอน
โมแร่ปลอม
เอาจริงนะหินกูเต็มตัวเลย
ไม่นะ redstone ของฉัน
เฮ้ยเพจ
เฮ้ยเจอเพชรแล้วเหรอลุงเ
ว้าว
ไม่มีเพจอะ
กิน
แร่เฮ้ย
ใช่ไม่ใช่ที่เดิมด้วยนะ <laughs> นี่
เอา
อุ้ยเจอไอ้เหี้ยเจอแร่ดีว่ะโอ้โห
มันที่ใหม่
แร่อะไรวะแร่อะไรวะ
ตอนแรก
เพชรอยู่ไหน
ดี
แร่อะไรวะ
วะไม่
ผมบอกแล้วมันคือการล็อกผล
ไม่
ฮะ
ไม่
<laughs>
ไม่เจอแร่อะไรเลย
ด้วยพลังแห่งนายทุนคือการล็อกผล
เฮ้ยกูไม่เจอแร่นี่ขนาดกูระเบิดไปทางบ้านแล้วเนี่ย
จริง
ดี
ไม่โม้เวิล
นี่ขนาดเรามีตัวช่วยนะครับทุกคนผมก็ยังไม่เจอแร่นะครับทุกคน
โอ้ไม่เชื่อปลอมกินเฉาก๊วยแล้วหลอน
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว
เพลง Minecraft ขึ้นวะ
ทุกคนเป็นไงบ้างครับ
สักพักน้ำตาไหลคิดถึงความหลัง
คิดถึง Minecraft
<laughs>
โอ้ไม่นะทำไมตอนนั้นฉันปั่นจักรยานแล้วโดนหมาไล่
ฉันคิดถึงสมัยตอนที่ creeper ยังเดินเป็นเพื่อนฉัน
โอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยสมัยไหนวะน่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
ทุกคนครับผมก็ไม่อยากจะขิงนะแต่ผมว่าผมว่าขิงในตัวผมเยอะกว่าทุกคนนะผมกล้าพูดเลย
โมไม่เชื่อ
เฮ้ย
บ้าคิดเอง
ในไมน์คราฟมีเฉาก๊วยด้วยเหรอวะ
เดินได้ฮะ
เฮ้ยคุณไม่เคยดูช่อง เหรอ
ฮะ
อะ
เขามี
อะไรวะ
ไรวะ
เฉาก๊วยนะเว้ย
อะไรวะ
รุดรุดรุด
ปื๊ดปื๊ด
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเรา tie-in ช่องเขาไง
อ๋อไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
เออ ช่องไอ้นี่ไง
อืม
ช่องนั้นน่ะช่องนั้นน่ะ
ช่องช่องไหนช่องไหน
จอมเวทจอมเวทจอมเวท
จำเวทเลย
จองเวทอ๋อโอเคโอเคกู get เลยกู get เลย
ที่หนึ่งจอมเวท
จอมเวทอันดับหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่
number one number one นี่ขนาดเขาไม่มาถ่ายด้วยเขาออกกับกูตั้งหลายคลิปนะคลิปที่แล้วเขาออกนะเนี่ยไอ้เหี้ยคลิปที่กูไปถ่ายมันเขาก็พูดมันก็พูดชื่อเขานี่เขาดังจริงๆเลยเนาะจุ๊บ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 
จอมเวทไงอันดับหนึ่ง
โอ้ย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 กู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  เฮ้ยใครมันทำไมมันเอ็กโควะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เวอร์ชันใหม่มันลงได้มากกว่าต่ำ y ศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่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 
ถ้าทุกคนไม่รู้เนี่ยอย่าลืมไปอ่านข่าวได้ที่เพจ
โอ้
Minecraft ที เอชด้วยนะครับ
มันยังหาข้ออ้าง
เอ้ย
tie-in ได้
ดูมันดูมันทำตัว
สุดยอดอ่ะคือแบบรอบที่แล้วก็ tie-in รอบนี้ก็
โอม
tie-in
ไม่ใช่เขาไม่ tie-in หรอกครับคนคนนี้
ขายทุกครั้งที่มีโอกาส
ยอดจริงๆอะไร
อืมเขารอรายได้อยู่เขาจะไปเติมเกมทำข่าวไหมครับเติมเกม
เหี้ย
เกมอะไรครับเกมอะไรครับ
เกมอื่น
เอ็มไอ้นั่นไงไอ้นั่นน่ะเปเอเปกโรแลนด์น่ะ
โอ้ย
ฮะ
โอเวอร์เอเปกแลนด์เหอะมั่ว
นี่ โอ้โอ้ย
เออ
มึงเข้าไปกันได้ยังไงวะเนี่ย
โมไม่ เชื่อ
จุ๊บ
โมไม่เชื่อหลอน กินเพชรแล้วหลอน
อุ้ย
กินเผ็ดแล้ว
มึงมึงก็ยังพูดถึงเขาได้เนาะมึงก็ยังพูดได้เนาะ
อร่อย
คุณพาดพิงใครเนี่ยคุณพาดพิงเขาเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ เอาฉาบกวยเดินได้มาตบ
เดี๋ยวเขาก็
โอ้โห
ชาวห้วยเดินได้
โตมาตบคุณหรอก
คุณอย่าพูดแบบนั้นนะครับคุณเงก
มึงพูดขนาดนี้มึงแท็กเขาใต้คลิปเลยไหม
โคตรโหดเลย
เดี๋ยวเขาเอาเหรียญ อี ที เอช มาตบหน้าคุณหรอก
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาแล้ววะ
เออโอ้ยได้สิง
ไม่เจอแร่เลยเจอแต่หิน
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะ
เจอแต่ไม้
มันต้องสปอนเซอร์หินเข้า
ไม่ครับ
อะไรถ้าคุณเล่น
เห็น
Minecraft แล้วตาล้าเหรอ
อ่ะอ่ะ
เออ
<laughs>
มึงจะ tie-in แล้ว
ขายไอ้เหี้ยเหรอ
เหลือเวลาอีกสามนาทีครึ่งครับทุกคนเหลือสามนาทีครึ่งลุงเบส
สปอนก็ไม่เข้าเลยนะ
ไม่ได้อะครับ
คือเรื่องนี้นะ
ลุงเบสเชื่อไหมว่าว้าย
อู้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยังคือผมเชื่อแล้ว
สวย
เห็นไม่เชื่อ
ว่าการแข่งครั้งนี้เนี่ยคะแนนแม่งไม่ถึงร้อย
คนนับหินเว้ย
มันไม่ได้หินมีหินพิเศษป่ะมีอีหินพิเศษไหมมีมี
อ่ะอะไรนะอะไร
มี
อะไรนะอะไรนะ
มี
มัน
มีหิน
เซนเซอร์
พูดอย่างนี้ได้ไง
พิเศษไหม
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
เด็กดูเยอะเนี่ย
มีหินพิเศษไหมแบบว่าแบบที่มันแบบขุดในเท่านี้ถึงจะเจออะไรอย่างเงี้ยเออหินพิเศษมันอยู่ในจุดซ่อนเร้นที่เราหาอุ้ยเจอแล้ว
เบนล็อกไง
เบนล็อกใช่ไหม
อ๋อไม่ครับผมหมายถึง
เบนล็อกอะไรก็ว่า
เบนล็อกแหละ
ผมหมายถึง redstone redstone หินหินแดงแดงหินแดง
เอา อะไรกันวะ
อันนี้มันช้างปลอมปะเนี่ยไม่เจอเพชรเลยเนี่ย
เออเออเฮ้ยเหล็ก
เหลืออีกสองนาทีเก้าวิครับทุกคนเฮ้ยไหนๆผมไหนๆผมมาถ่ายคลิปพวกคุณแล้วว่าผมอยากถามว่าคุณลักกี้เป็นไงบ้างครับ
เออนั่นเออ รีบเหรอรีบเหรอ บอกแล้วให้นับหิน ยังไงครับ
แบบว่าคุณสบายดีไหมครับช่วงนี้ไม่เห็นลงคลิปเลยอะไรเงี้ยคุณคุณมีอะไรอยากจะบอกคน
โอ้ย
อืมไม่ว่างครับพอดีว่าต้องทำอย่างอื่นนะชีวิต
ดูช่องคุณ อืม
ต้องลงข่าวเพจไหมครับที่จะเชื่อผมข่าวสายคุณภาพนะผม
ไอ้เหี้ย
ลงไวมากครับตอนนี้มีแปลคลิปภาษาไทยเดียวยูทูบไปแล้วฝากให้ครับผมช่องที่
โอ้
Minecraft m
<laughs>
ที เอ นะครับผมนะครับ
กูโยนไปคนอื่นแล้วกันนะไอ้เหี้ยอยู่กับคนนี้แม่ง
โอ้ยเกลียด
tie-in เก่งชิบหายเลยเออแล้วคุณ
เอ้ย โอ้คุณจะพูดอย่างนี้เนี่ย
คุณ
Minecraft ที เอ นั่นข่าวสารคุณภาพน้ำลงไวด้วย <laughs> คือจะต้องจ่ายช่องไว้นะ
อืม
โอ้ย
คุณแล้วแล้วคุณปอนปันเป็นไงบ้างครับช่วงนี้เห็นไลฟ์เล่นเกมอื่นทำงานติดมหาลัยใช่ไหมครับคุณปอนปัน
อ่า
ไลฟ์เกมอะไรวะ
นั่นดิเกมอะไรวะ
ไลฟ์เกมอะไรวะเราเราเราเล่นเราเล่นแต่
เอฟ
เฮ้ย
อะ
เราเล่นแต่ Minecraft คุณเอาอะไร
อะ ไม
ครับไม่ครับ
มาพูด
ครับใช่
ไม่ครับ
เออเราเล่นแต่ Minecraft อย่างเดียวเราไม่เคยเล่นเกมอื่นเลย
ใช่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  เออ เราไม่เคยสไลด์
เนี่ย Minecraft เติมไปเกือบอืมเออช่างมันเถอะ
เออเออไมครับสไลด์ได้
อืม
อืม Minecraft
ด้วยไหม
ไม่ครับ
ถ้า
อะไรไม่ได้
ไม่อ่ะ
จำไม่ผิดนะ
Minecraft มีสลิง
ว่า what
<laughs>
เออไอ้ยคุณไม่ต้องมาพูดคุณก็เล่น
เออ
Minecraft อยู่กับผมทุกคืนน่ะ
ก็ใช่ผมก็เล่นกับคุณไงผมผมก็ไม่ได้พูดผมก็ไม่ได้ปฏิเสธไงว่าผมจะไม่เล่น
เออ
Minecraft เออสมัยนี้มันก็รออัปเดตใหม่ๆอ่ะเออตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่สิบสองวิครับทุกคน
เออเราเราก็เล่น
เออไม่เจออะไรเลย
มาไม่ไม่เจอเลยเลยระเบิดเล่นแล้วนะไปละ
เออ เอา จะบอกทุกคนระเบิดยังไม่หมดอีกอะผมระเบิดหมดตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้ว
โอเคระเบิดเล่นแล้ว
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่เจอว่ะไม่เจอหมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยเจอเจอเจอโอ้โหเจอตั้งอันหนึ่งคุ้มมาก
เออผม
นับกระดูก monster ไหม
<laughs> ทำกระดูกมา
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าผมชนะว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีแร่เลยระเบิดหมดแล้ว
ผมผมผมชนะว่ะ
โม้ไม่เชื่อ
ผมชนะว่ะผมว่าผมชนะว่ะผมผมไม่เจอเพชรผมก็
โอ้ไม่เชื่อ
มันล็อกผล
ชนะอ่ะ ผมไม่เจอเพชรไม่ล็อกผลเฮียอะไรก็สุ่มมันก็เหมือนเดิมแบบมันกลัวกู เรียบร้อยหมดเวลาครับทุกคนหมดเวลาครับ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 หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ก็ถูกก็เหมือนเดิมจะเอาอะไรมาไม่ล็อกผล อ้าวเหี้ย
โอ้โหโอ้โหวิธีการเอาออกอย่างรวดเร็ว
ใช่แล้วครับทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่สัปดาห์หน้าคุณจะได้โชคดีมีชัย โชคดีรับชมวิดีโอให้สนุกนะ ตอนนี้เราจะมีสีแดงสีส้มสีเขียวแล้วก็สีสีของผมเออสีแดงไปอยู่ซ้ายมือสุดนะครับสีส้มอยู่ตรงนี้แล้วก็สีเขียวอยู่ตรงนี้แล้วอันนี้ของผมเองครับโอเคงั้น
ใส่แค่แร่ใช่ไหม
เออใช่ครับงั้นใส่ไปเลยครับปึ๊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 บ
ปึ๊บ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 อื้อหือ
โอ้
สรุปนับ
อ้าวใส่ flint and steel ไปทำไมวะ
สรุปน้ำหินใช่ไหม
อย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูของคนอื่นนะครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งดูของคนอื่นนะครับอย่าเพิ่งดูของคนอื่นนะครับโอเคงั้นทีนี้เราจะไล่ดูทีละอันเลยนะครับจากซ้ายมือมาขวามือนะครับทุกคนแล้วก็มารวมยอดกันอีกทีเดียวโอเคมาดูจากลุงเบสกันเลยครับโอเคลุง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะ
โอ้โห
โอ้อะไรอึ้งอะไรขนาดนั้นวะ
เยอะเยอะ
โอ้โห
โกง พลังของ
โอเค
commander
ตอนนี้ตอนนี้เอ่อที่มันนับหนึ่งคะแนนได้จะมี
เอ้ย
redstone นะครับทุกคน redstone แล้วก็โอเค redstone มีหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งคะแนนต่อหนึ่งอันแล้วก็เหล็กกับ copper จะนับว่าเป็นสองโกนับเป็นสามเพชรนับเป็นห้างั้นตอนนี้ลุงเบสมีหกสิบสี่บวกสี่สิบเป็นร้อยสี่ ร้อยสี่ เอ่อยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าคูณสองเป็นห้าสิบแปด
เออ
สี่บวกห้า โอ้ยลุง
จะ
ห้าสิบแปด
กดคือเลข
สามคูณสิบห้าได้ร้อยเอ้ยสี่สิบห้าได้สี่สิบห้า ร้อยสี่บวกห้าสิบแปดบวกสี่สิบห้า ครับแล้วก็ diamond อีกเจ็ด ห้าคูณเจ็ดได้สี่สิบห้าเอ้ยสามสิบห้าโอเคเป็นเท่าไหร่ลุง
แป๊บแป๊บแป๊บใจเย็น
บวกสี่ห้าบวกกับสามสิบห้าลุงเบสจะได้
เตเตเดเดเด
แล้วคือกู
คะแนนเท่าไหร่กูเปิดคืนเลยแล้วละเดี๋ยวกูได้นับคนอื่นแน่
เฮ้ยผิดเปล่า
คุณมั่นใจในคำตอบของคุณหรือไม่ครับคุณมั่นใจในคำตอบของคุณไหม
เปิดคืน
สี่ห้าหกสามห้าสองร้อยสี่สอง
สองร้อยสี่
สองสี่สอง
คุณมั่นใจ
สอง
โอเค
ในคำตอบของคุณไหมครับคุณมั่นใจในคำตอบของคุณไหมครับ
มั่นใจ
โอเคครับงั้น
มั่นใจ
ถูกต้องครับ
โอเคมาแล้วเรามา move มาของ ซีเจ
จังวะ
กันดีกว่านะครับผมโอเคว่าที่เจ้าของ อะไรนะเออเพจไหมครับที่เฮดนะครับทุกคนกูสาจะขายให้มึงก็เมินกูโอเคขอบคุณครับโอเคตอนนี้เรามีโอ้โหของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
lapis นับเป็นหนึ่งคะแนน redstone นับเป็นอีกหนึ่งคะแนนโอเคไอเชี่ยดูแต้มแต่ละอันมันทุกคนเรียงให้ก่อน
อืม ทำไมมันได้เยอะจังวะ
เออมันได้เยอะจริงนะ
ทำไมของกูมันได้น้อยวะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมมาบวกให้เดี๋ยวผมบวกให้นะครับทุกคนตอนนี้เรามีแต้มมันมีหกสิบสี่บวกกับยี่สิบแปดบวกกับสี่สิบเก้าบวกกับหกสิบหกเป็นสองร้อยเจ็ดแค่หนึ่งคะแนนลัคกี้ได้ไปแล้วสองร้อยเจ็ดครับแล้วก็บวกกับเอ่อสามสิบหกเอ้ยสามสิบหกคูณสองเป็นหกสิบ เอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบสองบวกด้วยเจ็ดสิบสองเป็นสองร้อยเจ็ดสิบสามไอ้เชี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสามแล้วแล้วก็บวกกับเพชรอีกสิบห้าคะแนนของลัคกี้จะมีคะแนนทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสี่ครับคุณซีเจรบกวนพิมพ์ในแชทด้วยครับสองร้อยเก้าสิบสี่โอเค
อื้อหือ
หนึ่งเราเพิ่มเลขศูนย์ไปตัวหนึ่ง
ตอม โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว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 
อยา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 เฮ้ยต่อไปมาดูของปอนปันคาวิสมะกันนะครับทุกคน
โอ้
เคเคสุดอุ้งยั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 ง
ยัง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 
ยังเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
พระเจ้าคนของ add-on เขาเยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอ่ออันไหนคะแนนเยอะสุดย้ายย้ายไปฝั่งขวาเลยครับเอ่อ name tag ไปขวามือ
ผมบอกแล้วมันล็อกผล
อือหือดูเฮ้ยของมันเยอะจริงว่าของมันเยอะจริงว่าโอเคครับงั้นเรามาเริ่มบวกกันเลยครับหกสิบสี่บวกหกสิบสี่บวกสามสิบสามได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับอันนี้คือหนึ่งคะแนนแล้วบวกกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สามหายไปไหน
สี่สามสี่สามอ่ะสี่สามกูหาย
เออ สี่สามเป็นหนึ่งไปไปเออสาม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนโกงโดนโกง
บวกบวกสี่สามขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเป็นสองร้อยสี่คะแนนนะครับโอเคอันนี้แค่หนึ่งคะแนนนะอันนี้นับแค่หนึ่งคะแนนต่อไปมานับเออสองคะแนนครับสิบสองบวกบวกกับสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสิบห้าคูณสองเป็นสามสิบบวกสามสิบแล้วบวกกับทองอีกสิบห้าคูณสามเป็นเอ่อสี่สิบห้าบวกสี่สิบห้าครับเชี่ยคะแนนมันเยอะจังวะเอ้ยผมลืมนับ copper
ล็อกผล
เออ
พลังแห่งนายทุน
แล้ว copper อีกสิบเอ็ดคูณสองเป็นยี่สิบสองบวกอีกยี่สิบสองเป็นสามร้อยหนึ่งคะแนนแล้วครับ add-on ที่เหลือเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าคูณหก ห้าคูณหกบวกอีกสามสิบคะแนนของเงะมีทั้งหมดสามร้อยสามสิบเอ็ดครับพิมพ์
อื้อ
เฮ้ย
พิมพ์ในแชทด้วยครับพิมพ์ใน
หือ
ล็อกผลละ
แชทด้วยครับ
ล็อกขนไงก็งี้แหละ
โอเคครับต่อไปของผมครับ ต่อไปของผมครับ ต่อไปของกูโอ้ ของกูอยู่ที่
อ่ะช่วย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 อ่ะช่วย
โอ้ยไปตั้งสามสิบห้าบวกกับสามสิบสามบวกกับห้าสิบเก้า ร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนครับต่อไปครับเออผมมี copper อยู่ที่หกสิบสี่บวกกับหกเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกกับสิบเป็น อ่าแปดสิบครับแปดสิบคูณสองเป็นหนึ่งร้อยหกสิบบวกด้วยหนึ่งร้อยหกสิบครับแล้วก็ไอสัตว์เอาออกกูงง <laughs> แล้วก็มีโกอีกหกอันสามคูณหกเป็นเออสิบแปดเบิร์ดได้สิบแปดผมมีคะแนนที่สามร้อยสองครับสามร้อยสอง
เย้
เออมีใครมีคะแนนเท่าไหร่บ้างวะลุงเบสขั้นเนี่ยกี่คะแนนวะลุงเบสลักกี้มีคะแนนสองเก้าสี่ลุงเบสมีสองสี่สองอ้าวผม
เอา
ขอ
เอา
เอาอะไรมึงเอา
อ่าขออ่านกติกาก่อนนะครับ
เอา
chunk runner นะครับสำหรับผู้แพ้นะครับทุกคนเอ่อผู้แพ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงบอกไปตอนไหนต้นคลิปก็ไม่ได้บอก
เอาขอขอโทษขอขอโทษลุงคือ
บอกตอนไหน
ต้นคลิป
คือคือมันจะมีบทลงโทษนิดหน่อยนะลุงนะคือบทลงโทษก็คือถ้าแพ้ให้เลือกพูดความจริงหรือโดนคนชนะแกล้งก็คือคนชนะมีทั้งหมดสามคนก็คือจะให้คนชนะสามคนจะถามคำถามก่อนนะครับคือมีใครจะถามอะไรพิเศษไหม
อะไร คลาสสิกปะ
คลาสสิก
โอเค
<laughs> คุณต้องเข้าไปอยู่ในนี้
ครับครับใช่ครับครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับโอเคเอ่อใครคะแนนเยอะสุดเอ่อเป็นปอนปันครับปอนปันเชิญคุณถามลุงเบสได้เลยครับ
เอ้ยโอ้ยเราจะถามอะไรลุงเบสดีอ่ะ
ถามเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ครับหรือว่าเรื่องเอ่อสเปคลุงเบสชอบอะไรจะบอกคนดูได้ไหมหรือลุงเบสแอบมีสาวกี่คนตอนนี้ลุงเบสลุงเบสเล่นเกมอะไรลุงเบสทำอะไรบ้างในแต่ละวันประมาณนั้นครับทุกคน
มีคำถามนะมีคำถามมีคำถามมีคำถาม
อ่าครับผม
ครับผมมาว่าว่ามาว่ามาว่ามา
ลงนี้เสร็จเอฟเฟกต์ตอบว่าลง
เอา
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 เอาแล้วเอาโอเค
เอา
โอเคโอเคครับคะแนนเราลงมาเป็นคุณเออใหม่ของผมเองครับโอเคครับเอาของผมจะซีเรียสนิดนึงนะครับอ่าลุงเบสบอกได้ไหมครับว่าน้องแว่นที่ลุงเบสเคยทักมาหาผมอะลุงบอกชื่อเฟซน้องเขาได้ไหมครับ บอกบอกได้ไหมครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
จำไม่ได้กูจำไม่ได้แล้ว
เอาเอาเอาเป็นว่ากูควรเปลี่ยนคำถาม ระหว่างเงินหนึ่งล้านกับ <laughs> กูกูจะเปรียบเทียบอะไรดีวะระหว่างเงินหนึ่งล้านกับย้ายมาอยู่กรุงเทพลุงเลือกอะไรครับ
โอ้ย sorry sorry sorry
อ้าวคำถามแบบนี้เหรอ เชี่ยซีเรียสนี่ลากมาสัมภาษณ์ไปเนี่ย
เออนี่ สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์มันมันเป็นหนึ่งในรายการของผมด้วยเงินหนึ่งล้านกับย้ายมาอยู่กรุงเทพลุงจะเลือกอะไรครับ
อ้าว ถ้าคุณอยากมีชีวิตมั่นคงมีเงินมีงานคุณก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพสิครับ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเขาเลือกอยู่กรุงเทพว่ะทุกคนโอเคครับขอบคุณครับ
กรุงเทพคือชีวิตดีๆที่ลงตัว
โอเคครับต่อไป
<laughs> ได้ข่าวมีคนตกโอ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ต่อไปต่อไปคุณลักกี้ครับ
คำถามผมง่ายมากเลยครับคุณ
จ้ะมา
คุณคิดว่ากลางเมืองในประเทศไทยตอนเนี้ยเป็นยังไงครับ
โอ้โห
พูดเลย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 ไม่เอา
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ผมไม่ถามคำถามง่ายขนาดนี้หรอก
โอเค โอ้ย
มันมันมันง่ายเกินไปคำถามนี้อืมไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกันครับ เอาไอ้เหี้ย
โอ้ยเอาจริงจังจริงจังลักกี้เข้ามาจริง มามามาครับ
ใช่ไง
เดี๋ยวลักกี้แม่งถามอีกรอบหนึ่งไก่กับไข่นอนที่ไหนดี
อันไหนเกิดก่อนกันครับ
เอานี่หลักวิทยาศาสตร์แล้วลุงเนี่ยลักกี้มาหลักวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยไก่ไข่อะไรเกิดก่อนกัน
โอ้ย
ลุงอยู่ทีมไข่หรือทีมไก่
เอางี้กู ทีมทีมทีมไก่อ้าว
ทำไมครับถ้ามันไม่มีไข่ไก่ก็เกิดไม่ได้นะ
อ้าวก็กูไม่ตอบเราไปละไอ้สัตว์
ครับทุกคนก็จบแล้วเนาะสำหรับการ Chunk Hunter ของเราในวันนี้นะครับคำถามอาจจะไม่ได้อะไรมากแต่ถ้าเกิดมีใครอยากให้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนก็วันนี้เราสี่คนก็นานๆทีมาถ่ายคลิปด้วยกันเนาะก็ฝากช่องแต่ละคนไว้เท่านี้ด้วยกันครับถึงแม้ลักกี้จะขี้เกียจทำคลิปช่องตัวเองก็ตามแต่ว่าลักกี้ก็ลงข่าวในไมน์คราฟดีเฮดเหมือนกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่นะครับไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามอาสามาคาเตียด้วยครับโอ้
โอ้
ไอ้เฮียลักกี้
เดียวด้วย